สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรามาดูอีกอาชีพหนึ่งครับ เป็นอาชีพเกษตรกรที่อัดฟางขาย ก้อนละ15 บาท ใช้รถไถคูโบต้าครับ M6040 15 บาทก้อนค่อนข้างจะใหญ่ ยาวเท่าไหร่เนี่ย เม็ดยี่บ่ โอ้15 บาทคุ้มเลยครับ เม็ดยี่ ก้อนโคตรใหญ่ ใช้และคุ้มครับ ก้อนละ15 บาทถ้าเอาไปขายนี่3 ก้อนร้อย ดู วันหนึ่งก็ได้ประมาณ500 ก้อนได้ไหม ก้อนละ15 บาท ใช้รถลาก ไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นล้านครับ ล้าน2 ล้านไม่จำเป็นเอานี่เลยอันนี้ลงทุนประมาณแสน2 แสนนี่แหละ ไอ้รถไถเรามีอยู่แล้วนะอันนี้ประมาณ200,000ได้ไหม รถลากตัวเนี้ย รถอัดฟางตัวนี้ ถ้าเราซื้อแบบตีนตะขาบมามัน แพงไป เป็น2-3 ล้านหรือ2 ล้านกว่าหรือล้านกว่า อันนี้ลงทุนขอให้มีรถไถของตัวเองครับ ลากไปเลยวันหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะเป็น200-300 ก้อนละมั้งเนี่ย แต่ว่าต้องเป็นดินแห้ง มันจะไม่จมครับ เอ๊ะทำไม มันขวางทางวะ <laughs> ต้องคอยยกอยู่เรื่อย ต้องมา2 คนครับแบบนี้ หรือว่ามันแคบไป เอ๊ะทำไมต้องลงเรื่อยเลยอ่ะมันแคบบ่
ครับ
อ๋อฮะ
รถมันใหญ่
รถมันใหญ่อ๋อรถตัวนี้มันใหญ่ ปกติต้องใช้รถเล็กบ่ อ๋อรถมันใหญ่เลยต้อง
มันหลบไม่พ้น
อ๋อหลบไม่พ้น เออ ต้องใช้ขนาด L50 อันนี้6040ขนาดรถมันใหญ่ไป แต่ ถ้ารถเล็กนี่จะพอดีครับ แน่มันจะลากด้านข้าง โอ้ฟางสวยมากเลยอะ วันหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันนะ 15 บาท อันนี้ก็2ก้อนก็30 บาทไปแล้วอ่ะโอ้หากินง่ายแต่ว่า อาชีพนี้หากินค่อนข้างจะง่าย ขอให้มีอุปกรณ์ครบ <laughs> เห็นไหม2ก้อน30ไปแล้วอ่ะ อู้ มาเฉลี่ยดูครับวันหนึ่งได้กี่ก้อนเนี่ย เดี๋ยวต้องถามคนขับก่อน ว่าวันหนึ่งได้กี่ก้อน รถมันใหญ่จริงแหละมันต้องใช้รถขนาดเล็ก ขนาดเล็กก็ลากได้นะ ต้องหลบครับ ถ้าอัดไปขายเนี่ย ไปเก็บตามโกดังไว้ขายช่วงหน้าฝนครับช่วงหน้าที่เขาทำนา ขายได้ดีมาก อันนี้น่าจะหลุด <laughs> มันน่าจะเชือกขาด อัดเข้าไป โอ้เฮ้ยวันหนึ่งได้กี่ก้อนเนี่ย ได้กี่ก้อน ต่อวันได้กี่ก้อน
อะไรครับ
หนึ่งวันได้กี่ก้อนอ่ะ
หนึ่งวันนะ วันได้800 กว่า
800
ครับ
ปอด
นี่ก็วัน นี่ครึ่งวันก็ได้ อยู่ครับ
เป็นพันได้ไหม
ถ้ารถมันไม่เป็นไรก็ได้อยู่ครับ
เหรอ1,000คูณ15เนาะ
ครับ
โอ้รายได้ดีแต่ว่า โอ้เป็นพันเลยอ่ะ เมื่อวานได้800ก้อน คูณเอาครับ โอ้แน่นอนแน่นอน ถ้ารถเล็กนี่ไม่ต้องจอดเลยเนาะ อันนี้ขนาดจอดไปด้วยนะ เครื่องนี้ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยแบบเนี้ย
ตอนนั้นซื้อมา เกือบ200,000ครับ
200,000
แต่ว่าเอามาแปลงฝาเทียมใหม่
อ๋อ
แต่ก่อนมันเป็นอีกอย่างหนึ่ง
มา
แล้วมันเบี้ยวก็
อ๋อแบบนี้มันดีป่ะ
ใช่ ว่างั้นมันไม่ค่อยเบี้ยวครับ
อ๋อแบบนี้มันจะอันนี้ยาวเท่าเม็ดเท่าไหร่นะ
ครับ เม็ดอี้ครับ
โอ้มาตรฐานเลยดิเนาะ
ครับ
ใหญ่ อันนี้ไม่ค่อยเป็นไรบ่เครื่องเนี้ย
มันก็เป็นมากครับมันไม่นี่มีดไอ้
บ่
ตัดไอ้นี่มันตัดเชือกมันไม่ค่อยคมแล้วไอ้พวกฝอยมันอ่ะมันชอบมาติดตรงนี้แล้ว
ตัดเชือก อ๋อ
ไอ้เชือกมันก็กระเด็นออกเวลา
โอ้วันหนึ่ง 800 ก้อน
แต่ถ้าไม่เป็นไรก็วันหนึ่งก็ได้อยู่เป็นพันอยู่
เป็นพันเนาะ
ครับ พอได้
1,000ก็ตกเท่าไหร่ 15,000 ว่ะ
ครับ
โอ้ วันละ 15,000มันดีกว่ารถเกี่ยวได้ดิ
ครับถ้าไม่เป็นไรก็ดีกว่ารถเกี่ยว
<laughs> เออ โอ้วันละ 15,000สุดยอดโอเคครับ
ครับ
ไปไหนต่อนี่ แถวนี้วะ
นี่แหละครับ
อ๋อ งานมีตลอดเลยวะ
ครับ มีตลอด
โอ้
ญาติพี่น้อง
อ๋อ ญาติพี่น้อง
แต่ว่าผมมาจากฟากฟ้า
ว่า
ครับ
อ๋อ โอเค โอเค สุดยอดครับ โอ้ รายได้ต่อวันเป็นหมื่นเลย รายได้ดีมากเลยนะ 15 บาท เผลอแป๊บเดียวเอง 15 บาท <laughs> อ่ะ นี่แหละอาชีพใหม่ ลงทุน ถ้ามีรถไถเราลงทุนประมาณ 200,000 กว่าบาท ลากเลย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูอาชีพอัดฟางครับ